อ้าวอ้าว
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you
ทำไมเสียงเงียบจังเลยอ่ะ Happy birthday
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 Happy birthday to
Happy birthday to
วิ
you
you
เอ้ครบ90 แล้วค่ะ
อ่ะเก้าสิบ
ยัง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 
เย้
Yeah
จะใช้เลขห้าเป็นปีสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ปีหน้าก็
เลขแปดเลยเหรอ
ขึ้นเลขหกแล้วเหรอ
ขึ้นได้หกแล้วเหรอโอ้ยไม่เป็นไรพี่หน้าเรายังตึงอยู่ไปค่ะไปทานเค้กกันค่ะ
เชิญครับ
นี่
ครับ
ไอ้แล้วไปไหน
หาลูกสาวหรือยังอ่ะคนนั้นอ่ะ
ไปนู่นนู่นนู่น
นั่งสั่นหัวมาตลอดทาง
ใจหัวเหรอ
เสียงเพลงไง
กินหมดกันไปหลายต่อหลายตอนแล้วครับ หลงไปละสามที่แล้วใช่ไหม
หลงไปสามที่
นี่นี่นี่
ใช่จริงๆแล้วใกล้มากเลยนะ
นี่
ไอ้ร้านที่ไปอ่ะ
สวยมากอ่ะ
ร้านที่หลงไปดูดี
คริโตเรีย
จริงเหรอ
อ๋อ
แต่อร่อยไม่รู้แต่ที่นี่อร่อย
นี่เอาไปปลูกได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
เอออร่อยไม่รู้แต่ว่ารถเต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันไม่
รถจอดกันเต็มเลย
มันไม่ได้ความชัดของดอกไม้เลย นี่ครับ ให้ดมให้ดม
มันเป็นหอมอ่อนๆเนาะ
อืม แต่ดอกสวยสีสวย
พี่โบ
ดอกคล้ายอัญชันเหมือนกันนะ
มาก
อ่ะใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอัญชันอะไร
ให้ดมให้ดม อัญชันดอกหอม แต่ว่าภาษาอังกฤษคือคริโตเรีย
อ๋อ ใช่ มีความคล้ายอัญชันแต่ดอกใหญ่กว่า
อ่า ให้ดูเป็น
อ่าแยกเขี้ยวทำไมเนี่ย
มันเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ
อืม
แล้วเสียดายดอกไม้เป็นกองเลยเนี่ยกำลังจะมาเนี่ย
อืม
เหรอ
ใช่
แต่มันขาดแล้วนี่
แล้วเราสั่งอะไรดีอ่ะ
ไป
พี่ดูเลย
ตอนมาได้ไหม
หลายอย่างที่อร่อยอยู่
อยาก
อ๋อตอนคืออะไร
หุยไม่มีหน้าตัวเองเลยอ่ะ
อยากได้ต้น
ไป
เอ่อ
ยาฮู
ผู้จัดการ
อ่ะอันนี้เป็นผู้จัดการส่วนตัว
จัดการอะไรเงี้ยแม่งทักหากูทุกวัน
ดูอะไรอยู่ครับ ดูโจโจ้เหรอครับโจโจ้
จูจูอ่ะสั่งอะไรเพิ่ม
บอก
มาเลยครับ
คะ
ของเคียวโตของเคียวโตไปดูดูไปที่เค้กเลยครับเคียวโตอะไรวะ
เคียวโต
Twist Cheesecake
บานอฟฟี่เอแคร์
อ๋อเหรอ
มันมัน
อืม
Japanese custard pudding เป็นไงบ้างอ่ะ อันนี้ดูอยากกินดูน่ากินเลยช็อกโกแลต volcano
เอ่อเราจะใช้สิทธิ์ไหม
เออ ใช้สิทธิ์ดินี่ไง ช็อกโกแลต volcano
นี่
ลดราคา
กำลังจะบอกว่าจริงๆเนี่ยขับรถมาแล้วก็เลี้ยวมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว มันพาอ้อมไปออกพระรามเก้าไปซอยอารีนู่นนี่นั่น
รู้แล้วมันคงคิดว่ามันคงคิดหมายถึงว่า
ทางตัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่พี่ฟีจะเลี้ยวขวาเข้ารัชดา
one way
มันอาจจะคิดว่าวิภาวดีวิ่งเร็วกว่า มันก็เลยให้พี่ฟีกลับรถ
แต่แต่อันแรกคือกดผิดที่ไง
คือ คือจริงๆทะลุมาตั้งแต่เหม่งจ่ายแล้วไงคือเหม่งจ่ายเนี่ยเลี้ยวขวามาถึงเลยนะ
นี่แหละครับ โทษเจ้าของร้านเลยครับโทษเจ้าของร้าน หาทางมาสับสน
แต่ว่าอันแรกก็ต้องโทษโพล่าเพราะว่า
วาย
โพล่ากดชื่อร้านเข้าไปผิดเลยพาไปซอยอารี
ว่ากันนี้
ชื่อ
อ้าวก็เหมือน
ชื่อละเลียดแต่ไปลาลีอาร์ตได้อะครับ
ก็ ก็ก็เหมือนที่ถามว่าไป
เคยเจอไหมครับ เคยเจอคนไปผิด
ที่คุยกับพี่
เขาเจอคนไปผิดว่ะ
จะจริงเหรอ
ลาลีอาร์ต
ใช่ใช่ตอนแรกกดแล้วเรียก coffee แต่พอมันไป
อ๋อ
เฮ้ยน่า
ที่
หมายถึงว่าภาษา
กลัว
parking แล้วมันกลายเป็นว่า
ไทยใช้คำว่าละเลียดเหมือนกัน
เพราะว่าเช็คซอยอ่ะยังยังคุยกันอยู่ว่าถูกซอย
ถึงถามเขาไงว่ามีกี่สาขา
เราก็กังขาตลอดทางบอกโพล่าไม่ใช่นะนี่มันไม่ใช่นะ
เถียงกันตั้งแต่ตรงศูนย์วัฒนธรรมอ่ะแมปให้ซ้าย
อ๋อ ถ้าศูนย์วัฒนธรรมใหม่นิดเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่
วันหลังเราบอกใกล้ศูนย์วัฒนธรรมอะเขาจะได้ไม่
อืม
ใช่
ไปถึงนู่นอ่ะ อินธรรมเขาไปไหนมานะ
คือ
นี่เราบอกโพไซดอนอาจจะรู้จักก็ได้เส้นเนี้ย
ซอย
ใช่
เขาบอกเขาไปไหนกันมานะ
ซอยอารี
ไปไหนนะ
เขาไปซอยอารีว่ะเฮ้ย
ไปซอยอารีไปอารี อารีก็มี
แล้วพอ
คือเราอะบอกว่าศูนย์วัฒนธรรมเลี้ยวขวา
ก็ได้ขับรถเล่นไงสนุกดีออก
แต่ใน GPS ก็บอกว่าให้เลี้ยวซ้ายไป
พอ map ที่สองที่ปิยะส่งมามันก็มั่วอีกมันก็
พี่
ที่นี่ map ที่สองก็คืออันเดียวกับที่ออฟส่งให้พี่ฟี
อืมใช่ แต่ขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นเฉยเลย
ใช่
แต่กดได้พี่
ใช่กดได้แล้วก็กดเข้าไปเลย
พี่เชิญไปกินเค้กของตัวเองเลยครับ
ไปค่ะ
พี่คงมาเลือกเค้กไม่ได้แล้วนะครับ ต้องไปกินเค้กของตัวเองก่อน คุณครับขอเคียวโตทวิสต์หนึ่งนะครับ
เอ้ยขอซ่อมขอซ่อม
เนี่ยกดแล้วบางทีก็เป็นอย่างนี้บางทีก็เป็นภาษาญี่ปุ่นบางอะไรก็งงไปหมด
อ๋อนี่ใครสั่งบานอฟฟี่มา
ก็ตอนแรกจะสั่งมาให้ชิมกันนี่แหละครับ และก็ชิมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็อะไรนะไอ้โวลคาโนนี่หนูยังไม่เคยกินนะ แต่มันเป็นโปรอยู่สามร้อยบาทแต่มันเป็น
อ๋อหรือ อ๋อหรืองั้นเอา volcano มาเลยปะ
เป็นโปร
นี่ไงมันเป็นโปร
โปรกับเครื่องดื่มเหรอ
ใช่ coffee soda
เปล่าก็คือซื้อสามร้อยครบทุกสามร้อยก็จะได้หนึ่งสิทธิ์เพื่อมาซื้อแลกซื้อเพื่อมาแลกซื้อ
อุ้ยได้สามสิบแล้วเหรอ
อุ้ย
แล้วแล้วมันยังไงอ่ะ
อะไรอะสั่งกันเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ อ๋อลดเหลือแปดสิบเก้า
ฮะ
อ๋อใช่ เพราะว่าหนูสั่งเค้กไปเพิ่มชิ้นหนึ่งกลับบ้าน
จากหนึ่งร้อยสิบห้า อ๋อแล้วก็ได้เครื่องดื่มด้วย
เก้าร้อยแล้วเหรอยอดอ่ะ
ก็ของหนูคนเดียวก็ห้าร้อยกว่าแล้วมั้ง
อ๋อ
อืม
แล้วนี่ไง เพิ่งสั่งเคียวโตะไปอีกชิ้นหนึ่งก็บวกเข้ามาอีก
เออพี่ก็ถึงแล้ว
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอ้าวไม่กินเหรอ
ได้
นี่อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้สองอันนี้
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อกลวย
พี่ก็
อันนี้คืออันนี้คือ coffee โซดา
จิ๋วจิ๋วมาเที่ยวอีกแล้วเหรอครับ จิ๋วจิ๋วออกมาไม่ได้
ก็ดูได้นะ
เข้าใจไหมจิ๋ว
เออมีอะไรอยู่ช็อกโกแลต
ปื้อ
ถ้าเมนูพวกนี้จะไม่ได้อยู่ในโปรอ๋อช็อกโกแลตมิ้นท์เป็นยังไงครับ
ปื้อเชิญครับอ๋อซ่อมยังไม่มา
แล้วมิ้นท์
อร่อยพี่พี
อันนี้ของผม
พี่พีกินเอาเอาอันนี้คืนด้วยดิ เอาอันนี้คืน เทียน ขอเทียนคืนด้วย
เออเทียนก็น่ารักนะ
เทียนน่ารักเขาทำสีทองเพราะอะไรรู้ป่ะเขาบอกไฟทอง
ก็ไวยทอง
ไฟทอง
คุณ เอ๊ะ ผมเอาไปแล้วใช่ไหมถุง
คำว่า
อยากชิม
เทียน
คำว่า Golden Age เนี่ย
เปิดดี
นอกจาก
บางที่มันเป็น cocoa bean บางทีมันอะไร
หมายถึงวัยทองแล้วมันหมายถึงยุคยุครุ่งเรืองได้
งั้นเอาเป็น
นี่เห็นไหม
นะ
ช็อก
อายุย่างเข้าหกสิบได้เลี้ยงใหญ่นะไซยิด
ช็อกโกแลตมิ้นท์ก็ได้
เหมือน
มีหน้าเลี้ยงใหญ่นะไซยิด
Oh my god Oh my god
เหมือน Queen Elizabeth อ่ะเขาก็ใช้คำว่า Golden Age
ลองชิมลองชิมว่าอร่อย ไหม
เปิดออฟเปิดดิ เอาซ่อมกลางนั่นแหละปักไป
ไม่ไซรัป
อ๋อดูน่ากินนะ
เนี่ย
ชิมอันนี้กัน
ถ้าลดแล้วกลิ่นก็จะหายไปด้วย
ออฟดูในรูปดิเหมือนมือออฟใหญ่มากแล้วก็เค้กก้อนแค่เนี้ย
ชอบความเย็นแบบนี้
น่าสงสารนะ
อืมต้องเอามือมาทางนี้
น่าสงสาร
แค่ตัว
อ่ะ
อร่อย
อืม
มันจะนุ่มละมุน
อร่อย
กรุณาพูดตามความจริงครับ
อร่อยครับ อร่อยมาก
อืมอ่ะอันนี้
อ๋อโอเคงั้นก็แสดงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไซรัปวานิลาไม่ต้องใส่
อืม
มันจะเอาแต่หน้าคนมันไม่เอาเค้กเลยเว้ยเฮ้ย
เกียวโตเนาะ
มันไม่เอาเค้กเลยอ่ะ
โพล่า โพล่าไม่ต้องไป
เอาไปเข้าหน้าคนก็ได้อะ
อธิบายเขาเยอะนะ
อืมคล้ายกัน
หรือ
มีส่วนคล้ายกันแต่ว่ากลิ่นช็อกโกแลตมันจะเด่นกว่า เพราะอันนี้มันเป็น
อ่ะป้อนป้อน
white choc
ป้อน ป้อนโจโจ้ดิ
โจโจ้น่าจะไม่ชอบอ่ะพี่
เหรอ ไม่ใช่แนวโจโจ้เขาเหรอ
อืม แนวโจโจ้เดี๋ยวหนูสั่ง อืมอืมกลิ่นช็อกโกแลตมันจะชัดกว่าเพราะอันนั้นเป็น white choc มันจะนุ่มละมุน แล้วก็ได้กลิ่นชาเขียว กลิ่นมัทฉะ อร่อยพี่
อ่ะแต่ตัดให้เจ้าของวันเกิดนิดนึง
อืม
อืมเดี๋ยวใส่เนี่ย
ว่าไหม
ว่าแล้วคือ
ก็เออผู้หญิงก็ไปออกอากาศไหม
มีคนเอาบินมาทั้งปึกเลย
คืออะไรอะ
ไม่เดี๋ยวจ่าย
อืม
เอองั้นคนละเข้าในปะ
ตอนนี้มันกำลัง
บอกว่า
ใคร
งั้นออฟนั่งนี่ไหม
หึ
บอกว่าโพล่านี้ไม่น่าไปโพสต์
มีพยายามทำ
แล้วไงอะ
เลยเนี่ยนะทำให้
ก็หาของขาย
รายได้ตอนนี้ก็สองสามหมื่น
ฮะ
พี่ต้องตอบเป็นระยะเลยนะเนี่ย
ได้เยอะนะ
ก็มัน
อืม
ก็
ว่า
ทำลายเหรอ
ก็เขาบอกให้คุยอะ
เขาทำ
ทำลายเจ้านายเหรอโพล่า
อะไรอ่ะ
เร็วๆโพล่า
อะไรอ่ะ
ชิม ถือเด็กมาบนตักทั้งทั้งท
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
ริปและยังจะเล่นกับเด็กต่ออีก
อืม
โอ้ย
นี่คือของของผมหมดเหรอ
ออฟเก่งมากเลยรู้จักงานนี้
ก็สรรหาเนาะ
หนู
อืม
คือหนูกินมาเป็นสิบปีแล้วพี่
ของผมหมดเหรอ
ก็ให้
อืม
แต่ว่าหนูไม่เคยมากินที่ร้าน
ชิม
ปกติหนูว่าจะสั่งเป็นเค้กปอนด์ไปกินกับเพื่อนวันเกิดก็คือวันเกิดใครก็จะสั่งเค้กที่นี่ไปกิน
อืม อร่อย
อร่อยอร่อย
เหรอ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 
เหมือนเหมือนมีเค็มๆนิดนึงด้วย
เหรอเหรอ
พี่ก็ได้ร้านแนะนำมานะ
ใช่มันมันมีหลาย
อยู่
ๆ รสอยู่
อืม
พี่ก็มีร้านใหม่แนะนำแล้วอยู่ตรงอารี
ทุเรศ
เกลียดอะ
แล้วเรานะเถียงกับโพล่าอย่าเลยโพล่าบอกว่า เนี่ย
เนี่ยไปมาขนาดนี้แล้วอ่ะ จะไปต่อร้านไหนก็ไม่สำคัญแล้วตอนเนี้ยไปได้ทั้งไปถึงสมุทรปราการก็ได้ เพราะว่าพี่พีขับรถทั่วแล้ววันเนี้ยในกรุงเทพครบแล้วก็ไปต่างจังหวัดบ้าง
แต่ดีว่ารถมันไม่ติดเลย
นครปฐมสมุทรปราการพระสมุทรเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย
รถมันไม่ติดเลย
ไปดู
แล้วก็ขึ้นทางด่วนฟรีด้วย
ไม่ได้ขึ้น
เฮ้ย
เนี่ย
อ๋อเออใช่แบบนี้ทาง
อันไหน นี่พี่พีนี่
นี่ก็เก็บไว้ให้
พี่พีชิมอันนี้
เดี๋ยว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 
ขอบคุณตอนแรกอยู่สั่งเครื่องดื่มอะไรอ่ะ
เอ่อ
อันนี้จะเป็นชา
สั่ง ช็อกโกแลตมิ้น
ชา Apple Peach
อืม
หอมเนาะ
เอ่อเขาบอกว่าให้พี่ฟีชิมด้วย แบ่งออกไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
test นิดๆหน่อยๆละ
ชามันหอมมาก พี่โบเอาไปยังชา
ยังเลยครับ
โอเค
โอ้มันโฟกัสของกินลำบากมากเลยนะ cinematic
ก็คือใช้ใช้ช้อนไหนเนี่ยถ้างั้นอันนี้ก็ได้
เนี่ยคุณตักใส่อันนั้นแล้วก็อืมอันนี้ให้พี่ฟีทั้งแก้วเลยก็ได้อะ
พี่ปีสั่งเครื่องดื่มยังคะ
บอกยัง
ก็ไม่ได้แย่นะครับ
อืมเห็นไหม พี่โบกินเหมือนหนู
บานอฟฟี่อะนะ
ใช่ ก็ก็ใช้ได้ในส่วนที่เป็นบานอฟฟี่แต่แต่ด้วยความที่หนูชอบอย่างอื่นมากกว่าไง
ไม่ได้ไม่ไม่ อ่ะอาจอาจจะไม่ได้ชอบกล้วยเขาอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
นี่พอละชิม
อ่ะ
ชีสเค้กอร่อยมาก
พี่เล่นทั้งก้อนเลยก็ได้
พี่เล่นทั้งก้อนอันนี้ของพี่โบเหรอ
ของใครอะของใครอะ
โอ้จ้า
โกโก้มิ้นท์เหรอ
ช็อกโกแลต
ชัวร์อ๋อช็อกโกแลตมิ้นท์
แล้วก็เอ่ออะไรนะ lava volcano กำลังมาใช่ปะ
อะโวคาโน
มากี่อันสอง
พี่โพสั่งไงอันเดียวเปล่าหรือสองไม่รู้อะ
เหรอแล้วใช้ได้สาม
อันนี้สั่งไปอันเดียว
ได้สามสิบไม่เอาอันเดียวไม่เอาสองอันเหรอ
ก็สั่งอีกก็ได้ไงสั่งสิ
ก็ใช้ สั่งได้ก็ได้อีกนะ แต่
สั่งไหมสั่งไหม
ไม่รู้
มันจะพอมันจะเอา
ไม่มีผมสั่งคนเดียว
มันได้สามสิทธิ์แล้ว ตอนนี้พี่โพใช้ไปสองสิทธิ์ก็เหลืออีกสิทธิ์หนึ่ง
สองสิบคืออะไรอันเนี้ยเหรอ
ใช่
ส่วนลด
ส่วนลดส่วนลดอันนี้สิบห้าบาทส่วนแล้วก็ volcano เหลือแปดสิบเก้านั่นไง
อืม อืมอืมโอเคจบบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะ good night
ลาก่อน
อะไรวะ